พท์ด้วย
โอ้
แล้วก็มีตุ๊กตาให้น้อง
ของใครคะ
น้องอะไรครับไม่รู้
อะไรนะ น้อง
น้องน้องดาเออ
น้องนาเดีย
น้องดาน้อง
น้องนาเดีย
เออรับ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 
อุ้ยรับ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 
เอาแล้วแล้วอะไรนี่ครับ
นาเดียแล้วก็
อ่าดูดูดูก่อนดูก่อนดูก่อน
กระเป๋านี้ให้ป้าดานะคะ
มันจะตกของเขา
อ่าถือให้หน่อย
ตกกระช่างเพราะว่าไม่ใช่ของเรา
อุ้ย โอ้
อันนี้ของให้ป้าดา
เออตกกระช่างถึงว่า
นี่ให้คุณแม่นะคะของแม่ดานะคะ
ของแม่ดาเหรอคะ ใจมากๆเลย
อุ้ยน่ารักมากๆเลยอ่ะ
แล้วตุ๊กตามาให้ ออมทรัพย์กับออมสินเหรอคะ
แล้วของของลุงวานก็มีนะของลุงวาน
ป้าดากกอกฝากกระเป๋าและตุ๊กตามาให้น้องนาเดียค่ะ
โอ
กระเป๋าให้ป้าดาป้าดานั่นแหละ
้
นะคะอยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ
นู่นนู่นค่ะ
กระเป๋าให้ป้าดา
จ้ามารับมารับ
ให้แม่ดา
นี่
ตุ๊กตุ๊กตาของน้องนาเดีย นาเดียมาต่อยนี่บอก
จันยา
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่ค่ะนานาเดียของ
ให้ถ้านี่มาทำไมมา
ผมก็กินหน่อย
อ่า
ทางนี้
อ่านี่นะคะ
อันนี้เอาให้น้องนาเดีย
อู้
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อ่า
อันนี้เอาให้ป้าดาใส่โทรศัพท์
เออ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เด็กแล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณใจดีจริงๆ
อันนี้กระเป๋านี้สงสัยจะเอาให้น้องนาเดียหรือว่าเอาให้ป้าดาพาย
โอ้มีอันนี้ เหมาะเลยค่ะใส่โทรศัพท์
พายอะไรนะสัปปะระสิน
อ่
ค่ะ
ค่ะ
า
ใช่ค่ะถูกต้องเลยนะคะ
อ้าว
คุณอีหยังคะ
อะไรน่ะ
จันยา คุณจันยาอิน
มาต่อยมาต่อย
นี่นะคะ
ทิสโย
ขอบคุณคุณจันยามาก
มาต่อย
ๆ เลยนะคะ
เดี๋ยวป้าไม่อ่านไปข้างของเขียนว่าสุพรรณนี้ว่า
อ๋อ
ถุงนี้ก็ของลุงหว่างยังไม่มาเอา
อ๋อ
ถ้าช้าไป
นี
ประกาศแล้วสามวันแล้วไม่มาเอาจะไปขายต่อ
่ เอ้า สวยถูกใจจังเลย
ยึดว่ะยึด
สวยถูกใจ
อ่า
ยึดเลยยึดเลย
ยึดคืนสามวันไม่มาเอายึดเลย
ยึดเลยนะครับ
อันกระเป๋าน้อยไม่เอาให้ลูกเหรอคะคุณแม่
อ้าวคุณลูกอยากได้
โอ้ย
อ้าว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 มีทวงกลางไลฟ์สดเลยครับ
อ่า
ทวงกลางไลฟ์สดเลยครับ
แบ่งกันก็ได้
เอ้ยไปทวงในบ้านก็ได้มั้งทวงอะไร
กระเป๋า
อยากสวย
ตรงนี้เลย
กระเป๋าน้อย
สวยหวานแหววเนาะเอาเอาให้ลูกสาวให้
เอ อ
เออเอาให้ลูกสาวนะอุ้ยขอบคุณค่ะ
ลูกสาวเอา อัน เอาให้ลูกสาวเลยนะคะ
นี
นี่ใส่โทรศัพท์เลย
่ เออ ให้ลูกสาว
นี่แม่ดาก็ได้อันนี้แล้วนี่ไง
อะไรครับเนี่ย
แม่คำไหลมีรองเท้า
เออเนี่ยพี่อ๋อนะ
เอารองเท้าทำไมได้ข้าได้ข้างเดียวครับ
ป้าดา
ทำไมรองเท้าได้ขอบเดียว
พี่อ๋อ
กระเป๋า
ซ่อน
นะ
เจ้าก็สวยแท้
ไว้กลัวมันหาย
สวยบ่ลูก
โอ้ยยี่ห้อดีอีกต่างหาก
ขอยดีใจดีใจหลายๆ
นี
ชอบ่ยี่ห้อนี้เนี่ย
ขอบคุณ FC
ลุงจิมนะคะ
FC อย่างนะ
ผมชอบ
คุณจัญญา
อีซูซุ
คุณจันยานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณ
ค่ะ
เออผมอยากได้ดิเพราะว่าผมอยากได้รถแต่ขอกระเป๋าอี
อุ้ย
อันนี้นะผ้า
ซูซุก่อนได้ไหมนี่
อย่าแย่งเลยอย่าแย่งเลยแม่
จมูกแล้วก็
มาให้ป้าดาแย่งแย่ง
ดาเพิ่งจะได้นะแม่ดาจะใส่
ถุงเท้าเยอะแยะ
แย่งแย่งแย่ง
เออ
โอ
แย่งแย่ง
อ้าวรองเท้าขอ้งใคร
นะคะ
เอาก็ของแม่คำใส
อันนี้ก็จะเป็นนะคะ FC ใจดีนะ
ข้างเดียว
อ้าว
คะ ฝากของให้คุณแม่น้องวิวนะคะแม่ดากกอกเนาะ
ได้รองเท้าข้างเดียว
กลัวมันหายแล้วเอาออกข้างเดียว
อ่าเอวิวก็ขอกระเป๋ากับคุณแม่แล้วก็
ข้างเดียวอ่ะ
ไหน
เอาแล้ว อ๋อ อยู่นี่ข้างหนึ่ง
โอ้ยกอดว่าแม่น
แล้วแม่หายไปไหนอ๋อคือสวยแต่
กอดว่าแม่นของเจ้าของเนาะ
เอ้า
แล้วนาเดียน่ะเป็นลูกใคร
เป็นลูกของดา
อ้าว
มันเป็นถุง
ลูกของ
ลูกของลูก
อยู่
ลูกสาวคนโต
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่คนนี้นะค คนนี้ยังไม่มีลูก
คนคนนี้เป็นคนกลางนะ
ผิดทางคนนี้ยังไม่มีลูก
ลงผิดเหลี่ยมนั่นน่ะ
ค่ะอุ้ยน่ารักจังเลยอุ้ยชอบเลยดีใจเนาะ
นี่ของป้าคำใสนะอ่านดู
อ่าอ่านมา
โอ
มามามา
ป้าคำใสคะของที่ส่งไปให้
้
น้องนาเดียค่ะ
คือเป็นของป้าคำใสใช้ส่วนตัวทุกอย่างเลย
นี่นะคะน่ารักจังเลย
ของนาเดียอันนี้
นะคะ มียาหม่องลูกอมแก้ไอ
อ
ลิปสืติกฝาทลายโจรถุงเท้าแมส
ม อืม
ขนมกินเล่นส่วนตัวรองเท้า ฝากตุ๊กตากระเป๋าในให้ลุงวาง
เอาเอา
อ
เอา
แล้วก็มันเป็นถุงอยู่ไง
ืม
ถุงใครถุงมัน
เออฝากตุ๊กตากระเป๋าให้ป้าดากกอกๆด้วยนะคะ
โอ้ของแม่ ฉีดจักรแล่
ได้แล้วบ่
ได้แล้วได้แล้วตุ๊กตา
ได้แล้วนะ
ไม่ใช่
ส่วนส่วนเงินอีกนี่
เอามาจากไหน
แม่ แม่แม่
เอาเอา
โอ๊ยไปเอาของเขาทำไม
เงินหนึ่งล้านให้ลุงจิมมี่
อ้าวงั้น
อ้าวเงินหนึ่งล้านให้ลุงจิมมี่นะครับ
หนึ่งล้านให้ลุงจิมมี่นะคะ
อะไรครับเกิดอะไรขึ้น
อ่ะเดี๋ยวเราเราเราไปดูลุงก่อนนะคะเราไปดู
ฮะ เงินแสนให้
อ๋อรับอันนั้นเลยเหรอ
แม่
วีออส
แม่ดาขอเอาหมื่นหนึ่งค่ะ
รับค่าอ่าค่าคอม รับค่าคอม
ไม่เอาเยอะ
รับค่าคอม
แม่ ไปไทยฟังคุณกัน
อ่ะ
รับค่าคอม
อ่ะเดี๋ยวเราไปดู
เอาตกลง เงินล้านไม่มีจริงนะครับ
หมดแล้วบ่ หมดแล้วบ่นี่ได้แล้วนะคะ แม่ดาก็ได้แล้วนะคะ
อะไรนะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้ยกอดมาแมนของเจ้าของเนาะตุ๊กตาเนี่ยเนาะแม่ดา
โอ้ยน่ารักน่ารักนุ่มๆจังเลยดีใจ
รับค่าคอมผม
ฮะ
มากๆเลยค่ะ
น้องแนนไปนะเพื่อรับค่าคอม
เออ
นี่นะคะ วันนี้ก็มีดีๆนะคะ วันนี้นะคะอุ้ยมีดีให้ตื่นเต้น
มีดีๆไหนขนมนะไปไหนแล้ว
มีดีให้ตื่นเต้นเลยนะคะ วันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณ FC ใจดีนะคะ ขอให้บุญนั้นจงสะท้อนย้อนผลไปถึงผู้ส่งมานะคะ
ขนมก็ป้าคำใสก็เอาไว้ในกล่องเหมือนเดิมแล้วป้าคำใสนะไม่ให้ใครกินด้วยหรอก
รองเท้านี่เขาให้
มาให้กินไง
รองเท้าหน้าห้อง
รองเท้านี่เขาให้ผมใช่ไหมแม่
รองเท้าหน้าห้อง
แม่เขาฝากมาให้ผมใช่ไหม
ไม่
ไหวก็ไม่แห้งแต่มีอะไรให้ผมแบ่งให้ผมไหม
ก็ขนมนะ
กระเป๋ากระดาษ
เอาไปแล้วห่อหนึ่งนะไปไหนแล้ว
เหรอ
เอาก็
ว่า
นั่นแหละ
ไปไหน
จะกินอยู่นี่แกะแล้ว
ขนม ขนมหายครับ
ก็อยู่ในนั้นแหละ
ขนม
มัน
เอาไปใส่
หายแม่
ไม่ใช่มันมีสองห่อค่ะ
ไว้คืนกี้นี่
เหรอ
มีสองห่อ
อันไหนฝากมาให้พ่อฟื้นอยู่ไหน
อันนี้ฟ้าทลายโจรนี่ฟ้าทลายโจร
อืม
แล้วก็ลิปสติก
ดู ดูชุดนะครับ
โบลิปสติก
ผมจะให้
ทาด้วยเนี่ยเด้อ
โอ้ย มาแต่นาอย่ามาดู
อ้าว
เพื่อนฉันเอาถุงเท้ามาให้แล้ว อาบน้ำแล้วก็ใส่ถุงเท้า
โอ
อืม
มัน้ถึงตีนไม่สวยก็
ย โอ้
อืม
ใช้ตีนเลยเหรอคะคำใส
เดี๋ยววันนี้มีลำไหมวันนี้นะ
เท้าเท้า
มีรำไหมตอนเย็น
ไม่รู้เด้อ
อุ้ยเดี๋ยวแม่ดาลืมไปรับหลานอีกแล้วนะคะ
ไม่รู้เด้อ ตัวใครตัวมันเด้อไม่มีเด้อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปค่ะไปไปไปค่ะเดี๋ยวจะลืมไป
น่าจะไม่มีเนาะ
เอาไปไหน
รับหลานนะคะ เอาไป
เจ้าเห็นไหมขนมน่ะ
อ้าวขนม
อ้าว
เอาจะมาเอา
หาย อ้าวใครเอาไป
เดี๋ยว
ไม่ใช่ปะ
ไม่ใช่นิกกี้เอาไปแล้วบอกแม่
แกะแล้วก็ ไม่ใช่
ค่อยไม่ได้เอาอะไรเด้อ
ผมนึกว่าผมนึกว่าเอาดินมาถม
ก็บอกแล้วว่า
อีกเที่ยวแล้วนะครับ
แม่เก็บซะ
รองเท้าเจ้าออกแล้วมัน
แม่เก็บซะ เก็บเข้าบ้านซะ เดี๋ยวจะหายอีก
มันไม่ได้อยากให้เพื่อนกินด้วยนะ
โอ้ค่อยๆเอาสวยออกมาก็ได้แม่แม่เอาให้คนอื่นหมดอยู่แล้วล่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ
ไม่เหลือหรอก
ขอจบ
โอ้ยอยู่นี่เอง
ลงแต่เพียงเท่านี้นะคะอ้าวเจอแล้วบอกคะ
กินตอนเช้ากับกาแฟแม่
แล้วใครเอามามามา
อ๋อ นี่ไงขนมเจอแล้วค่ะ
กินด้วยกัน
ไม่ตัวนี้มันกินกับกาแฟตอนเช้า
เจอแล้วนะคะ ขนมเนาะ
กินกับกาแฟก็มันหิวก็กินเดี๋ยวนี้แหละกาแฟไม่กาแฟก็กิน
กินรวดสั่น
ค่ะ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
มาเพื่อนๆกิน